ผมจะเล่าเท่าที่ผมรู้ แล้วก็เล่าเท่าที่ผมทราบ เล่าเท่าที่ผมเห็น ส่วนรายละเอียดลึกๆที่ผมไม่รู้จะไม่พูด
ต้องยอมรับว่าเรื่องราวระหว่างทีมตั๊กบอลกับบริษัทเซนส์ในกรณีดราม่าเรื่องการยุบรายการบริษัทฮาเมื่อต้นปีนี้แรงมาก มีกระแสจากแฟนคลับถล่มเข้าใส่กันทุกฝ่ายอย่างไม่มียั้งมือ เพราะแต่ละฝั่งก็มีแฟนคลับของใครของมัน โดยเฉพาะฝั่งบริษัทเซนส์ของคุณเอที่ดูเหมือนจะโดนหนักกว่าใคร เนื่องจากคนดูส่วนใหญ่จะเข้าข้างฝั่งที่ย้ายไปเพราะมีความผูกพันมากกว่า ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาระหว่างคนอยู่หน้ากล้องกับหลังกล้อง ทุกอย่างเต็มไปด้วยความอึมครึมและสับสนโอลหม่าน เพราะไม่มีฝ่ายไหนจะออกมาให้ความกระจ่างเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าของรายการเอง หรือฝั่งนักแสดงที่ย้ายไป เลยทำให้เรื่องราวยิ่งบานปลาย และไม่มีทีท่าว่าจะจบลง จนกระทั่งเมื่อมีสุภาพบุรุษตลกไทยบ้านคนหนึ่งยอมออกมาไลฟ์สด เปิดเผยเรื่องราวเบื้องลึกของสาเหตุแห่งการวงแตก ซึ่งถือว่าเป็นการเสี่ยงเอาอย่างมาก เพราะถือว่าเขาเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางเขาควาย ถ้าเรียบเรียงคำพูดไม่ดีก็มีสิทธิ์โดนทัวร์ลงจากทั้งสองฝ่าย อีกทั้งตัวเขาเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดน โดนเหมือนกัน ยิ่งเพื่อนร่วมแก๊งย้ายไปหมดแต่ตัวเองไม่ไป เลยถูกยัดข้อหาคนทรยศ หรือเป็นไอ้นกสองหัวจากคอมเมนต์ในโซเชียลของแฟนคลับหัวร้อนทั้งหลาย แต่แค่เขาคนนี้ยอมเอาหน้าที่การงานและมิตรภาพจากทุกฝักฝ่ายไปเดิมพัน ออกคลิปไลฟ์สดในคืนวันที่ สิบสอง มกราคม สงครามน้ำลายในโลกไซเบอร์ก็หยุดลงในแทบจะทันที เมื่อฝุ่นหายตลบทุกอย่างก็เริ่มสงบและเย็นลง และการแถลงเปิดใจของลูกผู้ชายชาติตลกอย่างเขาก็ได้หาทางออกให้กับทุกฝ่ายแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น ถือเป็นการเรียบเรียงถ้อยคำในการหยุดสงครามได้อย่างน่าชื่นชม จบมหาสงครามล้างจักรวาลฮาด้วยตลกรุ่นใหญ่ไทยบ้านหน้าตาซื่อๆที่ชื่อนุ้ยเชิญยิ้ม ที่ถึงแม้อาจไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการออกซิงเกิลเพลง แต่กลับประสบความสำเร็จในการเป็นท้าวมาลีวราชห้ามทัพ ที่ทำให้การแยกจากกันของทีมงานบริษัทฮาซึ่งแต่เดิมกำลังจะฮาไม่ออก เพราะการเผชิญกับพลังงานติ่งให้ได้แยกย้ายกันไปแบบสวยๆ ต้นสังกัดเดิมก็ยังทำบริษัทฮาต่อไปในชื่อใหม่และลุคใหม่ ส่วนทีมงานบริษัทฮาเก่าก็ได้ยกก๊วนกันไปทำรายการใหม่แบบสบายใจ ไม่ต้องทนอยู่กับอาการคลุมเครือหรือน้ำท่วมปากอีกต่อไป เพราะมีอาจารย์ใหญ่อย่างจารย์นุ้ยออกหน้าไปหาบันไดสแตนเลสยาว แปด เมตร มาพาดให้ลงจากยอดเขาอันหนาวเหน็บไปแบบงามๆ คลิปนี้บอกกันซื่อๆว่าแอดทำขึ้นมาเพื่ออวยจารย์นุ้ยโดยเฉพาะ เพราะแกคือตลกรุ่นใหญ่ที่แอดชื่นชอบเป็นพิเศษ ด้วยบุคลิกความเป็นกันเองแบบบ้านๆ ติดดินและไม่ถือเนื้อถือตัว แม้แต่บนเวทีก็ปล่อยให้รุ่นน้องรุ่นหลานอย่างตั๊กบริบูรณ์ตบหัวได้เพื่อความฮาของรายการ และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บริษัทฮายุคพีคๆได้รับความนิยมจากแฟนๆ แต่ก่อนแต่ไรมาแอดดูแกเล่นตลกแล้วก็งันๆ ไม่ได้ฮาไม่ได้ขำจนโดดเด่นอะไรมากมาย จนได้มารู้จักและชื่นชอบแกก็จากรายการบริษัทฮานี่แหละ และแอดก็ยังได้ตามไปดูผลงานของแกในช่องทางอื่นๆ เช่นรายการตามติดชีวิตตลกที่แกทำออกมาใน YouTube Channel ช่องนุ้ยเชิญยิ้ม ที่แอดว่ามันดูเรียวแบบบ้านๆดี เป็นการตามไปดูชีวิตตลกที่อาจจะมีงานน้อย หรือเกษียณออกจากวงการไปแล้วอย่างได้รสชาติ production ก็ไม่ได้อลังการอะไร บางทีก็มีเสียงหาย หรือบางครั้งแขกรับเชิญก็หน้าดำเพราะแสงไม่พอก็มี ไม่รู้ว่าแกใช้ให้เมียแกเป็นคนถือกล้องด้วยหรือเปล่า เพลงของแกที่ทำออกมาแม้ยอดวิวจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างเป็นสิบเป็นร้อยล้านวิว แต่แกก็ยังทำออกมาได้เรื่อยๆ แม้จะโดนเมียด่าว่าเอาเงินไปโยนทิ้งน้ำเปล่าๆ เพราะแกคงมีความสุขในสิ่งที่แกได้ทำได้ร้องเพลงได้เล่นตลกให้คนดูได้ดูได้ฟัง นั่นคงเป็นสิ่งที่แกคิดว่าเป็นการประสบความสำเร็จของแกแล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นนิยามความสำเร็จของคนที่เป็นศิลปินด้วยหัวใจ เหมือนที่แอดยังทำคลิปหนังหรือเรื่องราวของนักแสดงฮ่องกงในยุค เก้าสิบ อยู่เนืองๆแม้ยอดวิวมันจะแค่หลักร้อยหลักพันเท่านั้น เพราะแอดรู้ว่ายังมีแฟนๆที่มีความทรงจำร่วมของยุคนั้น ยังรอฟินอยู่กับเรื่องราวของหนัง หรือนักแสดงรุ่นเก่าที่พวกเขาชื่นชอบ ถ้ามีคนดูคลิปที่เราทำแล้วชอบและมีความสุข จะคนเดียวหรือกี่คนก็ถือว่าเราได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำแล้ว แต่ว่ามันก็จะเป็นการดีเป็นอย่างมาก ถ้ายอดวิวมันจะขึ้นเป็นแสนเป็นล้านเหมือนเขามั่งนะ สำหรับประวัติของอาจารย์นุ้ยนั้นแอดคงไม่เล่าแล้ว เพราะคิดว่าแฟนๆที่ดูคลิปนี้คงจะรู้จักแกกันเป็นอย่างดี แอดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติแก่แกเป็นพิเศษ ในการจบศึกดราม่าบริษัทฮาที่กำลังไปกันใหญ่ ให้พี่ๆน้องๆได้มีทางลงสวยๆ และได้แยกย้ายกันไปตามความฝันตามเส้นทางของตนเอง โดยที่ไม่ต้องรบราฆ่าแกงกันจนสายสัมพันธ์ไม่มีเหลือ และสิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าไม่มีการไลฟ์สดพลีชีพของสุภาพบุรุษผู้มีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์คนนี้ ขอชื่นชมในความเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายของจานครับ จานนุ้ยเชิญยิ้ม